สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำถั่วแปบเนื้อตาลค่ะ นะคะ เราจะใช้เนื้อตาลผสมแป้งนะเพื่อนนะ ถั่วแปบก็ ที่ทำทั่วไป นะคะ ส่วนประกอบหลักก็มี ข้าวเหนียว100 กรัม นะคะ เนื้อตาล60 กรัม แล้วก็ ถั่วเขียว นึ่งสุก นะคะ ตามปริมาณที่ต้องการ เกลือ โรยมะพร้าวนะคะ ถั่วแปบนั้นจะมีมะพร้าวขูด คลุกด้วย นะคะ ส่วนที่เราโรยกันนี่เลยค่ะเพื่อน หวานด้วยงาและน้ำตาล นะคะ ทีนี้ส่วนสำคัญนะคะ เราจะมานวดแป้งให้เพื่อนดูนะคะ ว่าวิธีการนวดแป้งทำอย่างไรค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะเพื่อนนะ แป้งที่เราเตรียมไว้ใส่เลยนะคะ เนื้อตาล นี้เราต้องทยอยใส่นะคะ ดูความชื้นด้วยค่ะ เราก็จะคลุกขยำเข้าหากันนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ นวดจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เพื่อนเติมน้ำได้นะคะ แต่ทยอยเติมนะคะ อย่าเติมเยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะเละเกิน นะคะ น้ำชุ่มเกินไปจะปั้นไม่ได้นะคะ ยิ่งแข็งไปนิดนึงเติมน้ำได้เพื่อน เติมแล้วนวดต่อนะคะ ตอนนวดแป้งเนี่ยเพื่อนต้องระวังนะคะ แห้งไม่เป็นไรค่ะ เราเติมน้ำแต่ถ้าเหลวเกินนะคะ เพื่อนก็เติมแป้งลงไปอีกได้ แป้งผสมเนื้อตาลเราจะเยอะมากเลยค่ะเพื่อน นะคะ ไม่น้อยนะคะ แป้ง100 กรัมก็จริงนะคะ แต่เนื้อตาลอีก พอเพื่อนนวดได้ เนียนแบบนี้แล้วนะคะ ก็ปั้นเลยค่ะ นะคะ เราได้แบบนี้แล้วเนี่ยเพื่อน นะคะ ขนมถั่วแปบเนี่ยนะคะ เราจะปั้นกลมๆก่อนนะคะ นะคะกลมแบบนี้แล้วใช่ไหมเพื่อน ทำให้แบนๆค่ะ ไม่ต้องบางมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราห่อไส้เนี่ยเราจะดึง นะคะ เราจะดึงนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปต้มกันนะเพื่อนนะมะพร้าวนี้นะคะ เพื่อนเราได้นึ่งมาแล้วนะคะ กำลังร้อนๆอยู่เลยนะคะ พอนึ่งมาแล้วเนี่ย มาโรยเกลือค่ะ ไม่ต้องเยอะนะเพื่อนนะเค็ม โรยเกลือก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะลืม นะคะแล้วมันจะจืด นะคะ น้ำเราเตรียมต้มไว้เดือด พล่านแล้วนะคะ เราจะใช้ น้ำที่เดือดแรงๆนะคะเพราะว่าแป้งเขาจะได้สุกดีๆนะคะ เราจะรอให้แป้งลอยนะคะ ให้แป้งสุกดีๆนะคะ แล้วค่อยตักออก ตักแป้งออกจากน้ำร้อนแล้วเนี่ยนะคะเราต้องมาพักที่น้ำเย็นนะคะ เราต้องมาพักที่น้ำเย็นนะคะ ไม่เหมือนกับขนมต้ม ขนมต้มนั้นเราจะ ตักออกจากหม้อแล้วก็ใส่มะพร้าวเลยค่ะ เราต้มมาแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนทีนี้เราก็จะมาห่อไส้ นะคะ วิธีการห่อนะเพื่อนยืดแป้งออกนิดนึงนะคะ บี้บี้ตรงนี้นะคะยืดให้เขาออกมานะคะแล้วก็เอาถั่วใส่ นะคะแล้วก็บีบเลย ได้ไส้แบบนี้นะคะ แล้วนะคะ เราก็ไปคลุกมะพร้าวค่ะ นะคะคลุกมะพร้าว แบบนี้เลยนะคะ เราจะทำจนเสร็จค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ วิธีการห่อไส้ถั่วแปบนะเพื่อน เราจะห่อทั้งสองด้านก็ได้นะคะคือทำไส้ก่อนค่ะ ทำไส้แบบนี้นะคะ พับให้เป็น นะคะตัวหอยก่อน นะคะ พอพับได้เป็นตัวหอยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็คลุกถั่วอีกรอบนึงค่ะ นะคะคลุกถั่วอีกรอบหนึ่งข้างนอก ถั่วจะมีทั้งข้างนอกข้างในแบบนี้นะคะ แบบนี้ เพื่อนคะเรามาจัดเสิร์ฟถั่วแปบกันค่ะนะคะทั้งสองรูปแบบที่เราทำให้เพื่อนดูเนี่ยนะคะคือเอาไส้ห่อไส้กับ คลุกไส้นะคะ แบบนี้เสร็จเราก็เอามะพร้าว โรยเลยค่ะ เพื่อนคะ ถั่วแปบ เนื้อตาลของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นะคะ ทั้งสองรูปแบบนะคะ คือนำ แป้งหุ้มไส้ถั่ว แล้วก็ใช้วิธีการคลุกไส้ถั่วได้เลย นะคะ จะเห็นว่า ขนม โบราณโบราณแบบนี้นะคะ ที่นำเอาเนื้อตาลไปเป็นส่วนประกอบเนี่ยทำได้หลากหลายมากมาย นะคะ ในคลิปนี้ถ้าเพื่อน ดูแล้วว่าเป็นประโยชน์ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับ เมนูใหม่ๆของขนมตาลเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ